จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหญิงสาวคนหนึ่งตื่นขึ้นมาท่อนล่างกลายเป็นผู้ชายและเธอก็อยากลองใช้งานมันดูจนเธอติดใจเมื่อเอาไปใช้กับสาวๆและมันได้เกิดขึ้นกับแม่ม่ายลูกสองเธอชื่อว่าจีนวันนี้เธอนัดอดีตสามีมากินข้าวด้วยกันเพื่อหวังจะขอคืนดีกันกับเขาแต่อดีตสามีกลับบอกว่าเขาไม่ได้รักเธอแล้วและเขาก็มีแฟนใหม่ไปแล้วด้วยเขาอยากหย่ากับเธอให้เป็นทางการและกำลังจะฟ้องร้องต่อศาลเพื่อที่จะขอสิทธิ์เลี้ยงดูลูกๆซึ่งมันเป็นสิ่งที่จีนไม่ต้องการเธอไม่อยากให้เขามาวุ่นวายกับลูกๆเพราะเธอเลี้ยงลูกด้วยตัวเองได้จนวันเวลาผ่านไปห้าเดือนสภาพจิตใจของจีนในตอนนี้มันย่ำแย่มากขึ้นกว่าเดิมลูกๆเลยเป็นกำลังใจเดียวของเธอที่ยังทำให้เธอต้องสู้ต่อไปและก่อนจะไปทำงานจีนได้มาส่งลูกๆที่โรงเรียนเธอมาพร้อมกับมาเซลมาเซลเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทกันมากเพราะว่าเธอก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันเลยทำให้พวกเธอทั้งคู่มักจะเปิดใจพูดคุยกันอยู่บ่อยๆจีนเป็นสถาปนิกเธอทำงานอยู่ในบริษัทก่อสร้างแต่งานของเธอก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเพราะด้วยความที่เธอดูเป็นผู้หญิงอ่อนแอขี้โลภทำตัวเงอะงะไม่กระฉับกระเฉงเลยทำให้หัวหน้าไม่ค่อยปลื้มเธอนักและวันนี้เขาสั่งให้เธอไปที่ไซต์งานก่อสร้างโดยให้ไปกับเมอร์ลินซึ่งเขาเป็นเพื่อนร่วมงานของเธอแต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยกล้าสู้หน้าเขาเท่าไหร่นั่นก็เป็นเพราะว่าในคืนวันงานเลี้ยงของบริษัทเธอกับเขาได้พลาดมีอะไรกันจนมันเป็นตาบาปติดตัวเธอมาตลอดและพอมาถึงไซต์งานด้วยความที่จีนไม่ค่อยได้ออกมาคุมหน้างานเท่าไหร่เธอก็มีท่าทีเงอะงะทำอะไรก็ดูจะขัดตาทีมช่างไปซะหมดพวกช่างเลยไม่เคารพเธอไม่ฟังคำสั่งหรือคำแนะนำจากเธอเมอร์ลินเลยต้องออกหน้ามาช่วยและเขาได้แนะนำว่าให้เธอทำตัวให้ดูน่าเชื่อถือกว่านี้เธอถึงจะคุมคนที่นี่ได้แต่ความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกเพราะอดีตสามีได้โทรมาบอกว่าศาลได้ตัดสินแล้วให้เขามีสิทธิ์เลี้ยงดูลูกๆร่วมกันกับเธอโดยให้แบ่งกันเลี้ยงคนละหนึ่งอาทิตย์จีนทุกข์ใจมากเธอเลยมาปรึกษากับมาเซลมาเซลก็ได้แต่ปลอบใจและบอกว่าคงไม่เป็นไรหรอกดีซะอีกจีนจะได้มีคนมาคอยช่วยดูแลลูกแต่เธอไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเธอนึกถึงคำพูดของพ่อที่เคยได้พูดดูถูกเธอไว้ว่าเป็นแค่ผู้หญิงมีหรือจะทำอะไรสู้ผู้ชายได้มันเลยเป็นปมฝังใจเธอมาตั้งแต่ตอนนั้นและเมื่อเธอเข้านอนฝนฟ้าก็ได้ตกลงมาอย่างหนักเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดและในคืนนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล รุ่งเช้าจีนสะดุ้งตื่นขึ้นมาและเดินงัวเงียเข้าไปในห้องน้ำด้วยความที่เมาขี้ตาทำให้เธอลืมตัวยืนฉี่ซะงั้นพอกลับมานอนต่อก็เริ่มนึกเอะใจขึ้นมาว่าเมื่อกี้เธอยืนหรือนั่งกันแน่แต่พอเปิดท่อนล่างดูเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มใจคอก็เริ่มไม่ดีคิดว่าตัวเองกำลังฝันไปเธอเลยตั้งสติพุทโธธัมโมสังโฆพอตั้งสติได้ก็กั้นใจเปิดดูอีกทีโอ้โหอันเบลเลอร์มันได้มีส่วนงอกส่วนย้อยโผล่ออกมาแต่ขณะที่กำลังช็อกลูกๆก็วิ่งเข้ามาหาเธอและบอกว่าวันนี้จะต้องไปอยู่กับพ่อเธอเลยบอกให้ลูกๆไปเตรียมตัวหลังจากนั้นจีนก็ต้องพกอาวุธขนาดใหญ่ไปส่งลูกๆและด้วยความที่เธอไม่เคยพกอะไรที่มันคือหรือแบบนี้มาก่อนมันเลยทำให้เธอเดินไม่สะดวกนักพอตกดึกคืนนั้นจีนเลยชวนมาเซลมาที่ห้องเพื่อจะขอปรับทุกข์กับเธอแมาเซลก็คิดว่าเธอจะคุยเรื่องลูกแต่ที่ไหนได้คุยกันเรื่องอนาคอนด้าล้วนๆมาเซลถึงกับช็อกและไม่อยากจะเชื่อจีนเลยเปิดให้เธอดูจนมาเซลหูตาแตกก็วิ่งหนีขึ้นมาบนดาดฟ้าจีนก็ยังวิ่งตามเธอมาอีกเพื่อจะขอให้มาเซลเชื่อในสิ่งที่เธอพูดแต่มันโมโหลานมาตะไทยขนาดนั้นใครล่ะจะไม่เชื่อพอมาเซลตั้งสติได้เธอเลยบอกให้จีนเปิดให้เธอดูอีกครั้งเพื่อความชัวร์พอมาเซลได้เห็นรอบสองก็ถึงกับตะลึงก็จะบอกว่าสามีเก่าเธอก็ยังสู้จีนไม่ได้มัน Amazing สุดๆจีนบอกว่าแล้วจะทำยังไงกันดีเธออยากให้มันหายไปแต่มาเซลกลับแนะนำว่าจีนควรใช้สิ่งที่มีให้เกิดประโยชน์เธอน่าจะลองใช้มันกับผู้หญิงดูนะเธออาจจะมีความสุขก็ได้แต่จีนก็ไม่สนใจและมองว่าคำแนะนำของมาเซลนั้นไร้สาระ วันถัดมาจีนมาหาหมอที่โรงพยาบาลแต่คิวก็นานเหลือเกินจนเธอร้อนใจเธอพรวดพราดเข้ามาในห้องตรวจและบอกว่าเธอมีงวงโผล่ออกมาหมอทำหน้างงไม่อยากจะเชื่อจีนเลยเปิดให้หมอดูพอหมอเห็นก็ถึงกับตะลึงเกิดมายังไม่เคยเห็นอะไรเบิ่มๆขนาดนี้เขาออกมาสาดน้ำใส่ตัวเองเพื่อเรียกสติพอตั้งสติได้ก็รีบกลับเข้ามาในห้องตรวจหมอถามเธอว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงจีนก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีเอาเป็นว่าช่วยหาทางรักษาเธอหน่อยแล้วกันเธออยากทำให้มันหายไปซึ่งหมอก็จะลองรักษาดูแต่เขาก็ไม่รับปากว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้หมออยากให้เธอทำใจยอมรับและใช้ชีวิตอยู่กับมันไปก่อนจนกว่าเขาจะหาทางรักษาได้หลังจากนั้นจีนได้ชวนมาเซลให้ไปเลือกซื้อบ็อกเซอร์ด้วยกันกับเธอและมันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเพราะเจ้าบุญทุ่มมันได้ผงาดขึ้นมาเวลาที่จีนมองดูรูปสาวสวยในชุดวาบหวิวเธอรีบกลับบ้านมาหาข้อมูลในเน็ตเพื่อหาวิธีทำให้มันสงบลงมันมีร้อยแปดวิธีที่ชาวเน็ตแนะนำเธอเลยทำตามหมดทุกอย่างจนมันถลอกปอกเปิกเลือดซิบเธอร้อนใจโทรไปปรึกษากับหมอหมอบอกว่าจะเชื่อชาวเน็ตทุกเรื่องไม่ได้มันชอบแกงหมอเลยแนะนำยาให้เธอทาจีนทำตามที่หมอบอกแต่พอทายาและเริ่มนวดมันมันกลับทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นมาจนเธอได้รู้ความลับของสวรรค์ถึงวิธีปลดปล่อยทำให้มันสงบลงเธอใช้ทิชชู่จนหมดไปหลายม้วนมันถูกทิ้งกระจัดกระจายไปทั่วห้องตอนนั้นมาเซลมาหาเธอเธอเลยขอให้มาเซลช่วยเก็บห้องให้แต่ระหว่างนั้นเธอก็แอบมองมาเซลด้วยสายตาแปลกๆจนเธอเริ่มอดใจไม่ไหวก็จะเข้าไปนั่งใกล้ๆเธอเพราะก็บอกว่าเธออยากจะลองใช้มันกับเธอมาเซลพอได้ยินก็ตกใจและไม่คิดว่าจีนจะคิดกับเธอแบบนี้ก็จะเดินออกไปอย่างหัวเสียปล่อยให้จีนว้าวุ่นเหวว้าค้างคาอยู่ในห้อง วันรุ่งขึ้นจีนกลับมาทำงานตามปกติหลังจากที่เธอลาหยุดไปหลายวันรปภสาวเห็นเธอเดินแปลกๆก็เข้ามาถามว่าให้ช่วยอะไรหรือเปล่าจีนบอกว่าไม่เป็นไรและการที่เธอหยุดงานไปหลายวันทำให้ท่านประธานเรียกเธอไปตำหนิและก็สงสัยว่าทำไมเธอถึงร่วมงานกับเมอร์ลินไม่ได้ถ้าปกติแล้วจีนจะเงียบไม่หือไม่อือแต่เพราะฮอร์โมนเพศชายมันพุ่งพล่านทำให้เธอกล้าพูดกล้าแสดงออกเธอเข้าไปจับมือกับเมอร์ลินและบอกว่าร่วมงานกับเขาได้ไม่มีปัญหาหลังจากนั้นทั้งสองคนพากันมาที่ไซต์งานช่างก็มาแจ้งปัญหากับเมอร์ลินจีนพยายามจะออกความเห็นแต่ทั้งคู่ก็ไม่ฟังเธอเลยเธอเลยตะโกนใส่พวกเขาก่อนจะทั้งสั่งงานทั้งแก้ปัญหาให้กับทีมดูผิดหูผิดตาอย่างน่าประหลาดหลังจากนั้นจีนมาหามาเซลที่ยิมโยคะก่อนที่ทั้งคู่จะปรับความเข้าใจกันจีนนั่งรอเธอแต่สายตาดันซุกซนจนปึงปังขึ้นมา มาเซลเลยต้องรีบเข้ามาเบรกและได้แนะนำว่าจีนต้องลองหาสาวๆมาปลดปล่อยแล้วแหละเผื่อว่าอะไรๆมันจะดีขึ้น หลังจากนั้นจีนกลับมาทำโอทีที่บริษัทเธอนั่งครุ่นคิดถึงคำพูดของมาเซลในวันนี้ก็จะเหลือบไปเห็นชุดสูทสีดำเธอเลยอยากจะลองแต่งตัวเป็นผู้ชายดูบ้างก็จะใส่เต็มยศและไปยืนฉี่อยู่ในห้องน้ำจังหวะนั้นรปภก็ได้เปิดประตูเข้ามาดูความเรียบร้อยจนได้เห็นความใหญ่โตมโหฬารรปภไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนจนเป็นลมจีนพาเดินเข้ามาในห้องและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟังรปภสาวดูจะเห็นใจเธอเป็นอย่างมากรปภเลยเล่าความลับของเธอให้ฟังว่าเธอนั้นยัง virgin โตมาจนป่านนี้แล้วยังไม่เคยผ่านมือชายใดและความรู้สึกเห็นอกเห็นใจของทั้งคู่ก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นความใคร่รู้ถึงแม้จะหักห้ามใจแล้วแต่มันก็ไม่สามารถฝืนชะตาฟ้าลิขิตได้และสุดท้ายพวกเธอก็พากันขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดอย่างมีความสุข วันรุ่งขึ้นจีนพาลูกๆไปส่งโรงเรียนร่างกายของเธอนั้นแข็งแรงขึ้นมากเธออุ้มลูกสองคนพร้อมกันยังไหวอยู่ที่ไซต์งานก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเธอมีความมั่นใจมากขึ้นกล้าออกคำสั่งกล้าแสดงออกและช่วยทีมช่างแก้ปัญหาต่างๆพอตกดึกคืนนั้นจีนชวนอดีตสามีมาดินเนอร์เธอต้องการจะแก้แค้นเขาโทษฐานจะพาลูกไปเที่ยวตัดหน้าเธออดีตสามีมองเธอแบบไม่ละสายตาเพราะเธอสวยขึ้นดูดีขึ้นกว่าเดิมก่อนจะชวนเธอไปจัดนัดกระชับมิตรเพื่อรื้อฟื้นความหลังกันสองต่อสองจีนยอมตกลงแต่พอเข้ามาในห้องเธอก็เปิดความลับให้เขาดูอดีตสามีพอได้เห็นก็ตาแตกจนสลบจีนสะใจมากแถมยังเขียนจดหมายทิ้งเอาไว้เพื่อหลอกเขาว่าเธอสู้ระเบิดถังตอนที่เขานอนสลบไปจนทำให้อดีตสามีหน้าถอดสีน้ำตาคอเบ้า วันถัดมาอดีตสามีมารับลูกๆไปเที่ยวเขาไม่กล้าสบตาจีนแม้แต่น้อยจากที่เคยชอบข่มชอบวางก้ามกับเธอจีนมีความมั่นใจแบบเต็มร้อยเธอได้รับการยอมรับจากบรรดาทีมช่างและทุกคนก็มักจะขอให้เธอช่วยแก้ปัญหาและยอมเชื่อฟังเธออยู่เสมอนั่นเลยทำให้งานคืบหน้าไปอย่างรวดเร็วมีอยู่วันหนึ่งเมอร์ลินขอคุยกับเธอถึงเรื่องคืนนั้นแต่จีนกลับหัวเราะออกมาและบอกว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วมันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เธอไม่คิดมากหรอกแถมเธอยังโชว์ความแมนด้วยการช่วยชีวิตเมอร์ลินจากการโดนต้นไม้ทับอีกต่างหากพอช่วงพักกลางวันเมอร์ลินขอบคุณที่เธอช่วยชีวิตเขาเอาไว้ทั้งคู่ได้เปิดใจคุยกันจนได้รู้ว่าเมอร์ลินนั้นหย่ากับภรรยาแล้วและกลายเป็นพ่อม่ายลูกติดเหมือนกันกับเธอพอหลังเลิกงานจีนมาซื้อของกับมาเซลจีนเล่าเรื่องต่างๆให้เธอฟังจีนบอกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นตั้งแต่มีไอ้นั่นงอกออกมาแต่มาเซลเธอเป็นกังวลและอยากให้จีนกลับมาเป็นผู้หญิงเหมือนเดิมเพราะต่อให้เป็นผู้หญิงแล้วก็หาความสุขในแบบของเราได้จากนั้นพวกเธอก็มีปากเสียงกันแต่ถึงยังไงจีนก็เก็บคำพูดของมาเซลไปคิดจนวันต่อมาเธอเห็นทีมช่างจับกลุ่มคุยกันเกี่ยวกับสิทธิการเลี้ยงดูลูกๆหนึ่งในทีมช่างบอกว่าเขายอมทำทุกอย่างเพื่อภรรยาเพราะเธอคือที่หนึ่งของเขาเสมอคำพูดของช่างยิ่งทำให้จีนสับสนมากขึ้นไปอีก ตกดึกคืนนั้นเมอร์ลินโทรมาชวนเธอออกไปดื่มจีนที่แต่งตัวเป็นผู้ชายออกมาเดินเล่นเลยต้องขอแลกชุดกับหญิงสาวแถวๆนั้นพอมาถึงบาร์เมอร์ลินก็ชมเธอว่าชุดสวยดีหลังจากนั้นพวกเขาก็คุยกันอย่างชื่นมื่นก่อนที่เมอร์ลินจะสารภาพรักกับเธอเขาดึงเธอไปจูบแต่จีนผ่าตัวออกมาและบอกว่าเธอรู้สึกดีกับเมอร์ลินแต่ว่าตอนนี้เธอยังไม่พร้อมก่อนจะขอตัวรีบกลับบ้านทันทีพอวันรุ่งขึ้นอดีตสามีพาลูกๆมาส่งที่บ้านจีนที่นอนตรงเตงอยู่บนเตียงก็รีบคว้ากางเกงมาใส่แต่ผิดจังหวะไปนิดหน่อยจนรูดซิปไปหนีบมันเข้าอย่างจังมันทำให้เธอน้ำตาเล็ดออกมาลูกๆก็งงว่าแม่เป็นอะไรเธอบอกว่าดีใจที่ลูกๆกลับมาจังหวะนั้นเมอร์ลินแชทมาหาเธอเพื่อขอเธอออกเดทอีกครั้งซึ่งเธอก็ตอบตกลงไปและเธอก็แต่งตัวอย่างสวยไปดินเนอร์เธอสังเกตว่าเมอร์ลินได้ถอดแหวนแต่งงานออกแล้วเขาบอกว่าอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่และอยากจะลืมอดีตให้ได้พวกเขาคุยกันอย่างเข้าใจจนเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้กันซึ่งจีนเองก็รู้สึกดีกับเขามานานแล้วแต่เธอก็ไม่กล้าบอกออกไปเพราะเขานั้นมีครอบครัวอยู่แล้วและพอตอนที่เขาโสดเธอก็กำลังมีความสุขกับการเป็นผู้ชายจนกระทั่งก่อนจะกลับเมอร์ลินได้จูบลาเธอจีนก็ล่องลอยไปกับจูบนั้นจนลืมตัวก่อนจะรีบหยุดแค่นั้นเธอยังไม่พร้อมและเธอก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เขาเข้าใจ วันต่อมางานของพวกเขาสำเร็จไปได้ด้วยดีท่านประธานเลยจัดงานเลี้ยงเล็กๆเพื่อขอบคุณทีมช่างและทีมสถาปนิกจีนพยายามหลบหน้าเมอร์ลินตลอดงานแต่สุดท้ายก็ได้คุยกันอยู่ดีเมอร์ลินขอโอกาสกับเธอเขารักทุกอย่างในสิ่งที่เธอเป็นแต่จีนก็บอกว่าไม่พร้อมท่าเดียวก็จะรีบวิ่งหนีเขาไปจีนมาคุยกับหมอและร้องไห้สารภาพออกไปว่าเธออยากจะกลับไปเป็นผู้หญิงเพราะตอนนี้เธอกำลังมีความรักและอยากจะให้หมอตัดมันออกให้หมอบอกว่ายังไม่ได้เขาทำได้แค่ปลอบใจเธอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเธอก็ต้องอยู่กับมันให้ได้แต่จีนกลับทำใจไม่ได้เธอกลับมาสังกตายอีกครั้งเธอมาปรับทุกข์กับมาเซลแต่มาเซลก็ไม่รู้จะช่วยเธอยังไงแต่อยู่ๆหมอก็วิ่งหน้าตาตื่นมาหาจีนเขาบอกว่าเขาคิดออกแล้วเขาอยากให้เธอบอกความจริงให้เมอร์ลินรับรู้บางทีเขาอาจจะรับมันได้ดีกว่าจะปล่อยให้เป็นแบบนี้แล้วเธอจะต้องเสียเขาไป จีนเลยตัดสินใจนัดเจอเมอร์ลินเพื่อจะบอกความจริงทุกอย่างเมอร์ลินมาตามนัดจีนเลยสารภาพว่าเธอเองก็รักเขาและอยากจะเริ่มต้นชีวิตคู่อีกครั้งกับเขาแต่เธอก็มีความลับบางอย่างที่จะบอกให้เขารู้เธอเปิดให้เขาดูและเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ฟ้าผ่าลงมาเมอร์ลินได้เห็นมันซึ่งมันก็เป็นช่วงล่างของผู้หญิงปกติจีนได้น้องสาวกลับมาแล้วเธอดีใจมากก่อนจะรีบเอาไปใช้งานอย่างที่เธอถนัดหลังจากวันนั้นชีวิตของจีนก็มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมเธอกล้าแสดงออกมั่นใจมากขึ้นและได้เมอร์ลินมาเป็นคู่ชีวิตคนใหม่พร้อมกับแอนทอนอดีตสามีที่กลายมาเป็นเพื่อนกันกับเธอทั้งสองครอบครัวสนิทสนมกลมเกลียวช่างมีความสุขแต่ที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นรปภสาวที่เคยมีอะไรกับเธอในคืนนั้นจะอุ้มลูกมาหาจีนและบอกว่าเด็กคนนี้คือลูกของเรา และหนังก็ได้จบลงไป